คุณใช้พ่อครัววัย 67 ปี ที่เริ่มจากการขายซอสผัดไทยในบูธเล็กๆ แต่ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ผัดไทยของเขาได้รับรางวัลการันตีมากมาย และก้าวขึ้นมาเปิดร้านผัดไทย100 ปีบ้านทางเกวียน ที่มอบความอร่อยให้กับชาวระยองมามากกว่า 20 ปี
ซอสผัดไทยร้านนี้รับรองว่าเด็ดเพราะว่าเขามีแบรนด์ผัดไทยเป็นของตัวเอง สั่งผลิตมาจากโรงงานความพิเศษของซอส ก็คือน้ำส้มสายชูที่ให้รสเปรี้ยว และความหวานจากน้ำตาลทราย มีรสเผ็ดนิดๆจากพริกหยวกแดง ปิดท้ายด้วยหัวหอมและกระเทียมให้กลิ่นหอมและรสชาติเข้มข้น การันตีด้วยสินค้า OTOP ระดับ 5 ดาว
และที่แปลกกว่าร้านแรกคุณใช้ไม่ได้ใส่แค่ซอสผัดไทย แต่จะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำพริกกะปิชั้นเลิศที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี จากในชุมชนเข้าไปด้วยทำให้ผัดไทยจานนี้หวานกลมกล่อมจากตัวซอส ตามด้วยรสเผ็ดเค็มนิดๆจากน้ำพริกกะปิอีกด้วย
สำหรับใครที่กำลังเบื่อผัดไทยรสชาติแบบเดิมๆนะครับแนะนำให้มาทานผัดไทยรสกะปิ นอกจากเนื้อกุ้งที่มีความนุ่มเด้งแล้วเนี่ยยังมีกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของน้ำพริกกะปิ รสชาติอาจจะไม่เหมือนกับผัดไทยทั่วๆไปแต่รับรองว่าถ้าได้ทานแล้วจะต้องติดใจกับรสชาติที่แปลกใหม่อย่างแน่นอนเลยนะครับ
ร้านผัดไทย 100 ปี บ้านทางเกวียน จังหวัดระยอง การันตีโดย The Spoon 1 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.